สวัสดีค่ะ วันนี้นะกลับมาพบกับอั้มนะที่ช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีนะวันนี้พามาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะเป็น Toyota Revo รุ่น สองจุดสี่ TRD Sportivo ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรถกระบะ Smart Cab Prerunner นะเกียร์ออโต้ ตัวชุดแต่ง TRD แท้ทั้งคันนะแล้วก็เลขไมล์นะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะสำหรับในส่วนของตัวรถเป็นสภาพแรกเข้านะวันนี้เอามารีวิวให้ชมก่อนส่งเก็บงาน อยากให้ลูกค้านะได้ชมตัวของบอดี้ต่างๆ แล้วก็เครื่องยนต์นะว่าเป็นรถคัดโครงสร้าง เป็นรถคัดเครื่องยนต์นะที่เอามา ให้กับคุณลูกค้านำไปใช้งานกันต่อนะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นสีดำ ไฟหน้าโคมเดิมโรงงานใสๆนะไม่มีหมองไม่มีเหลือง ตัวไฟเป็น Multi Reflector เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนแบบนี้นะ ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้า มี Daytime Running นะที่เป็นหลอด แอล อี ดี แบบนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตนะที่เป็นชุดแต่ง TRD แท้นะมี ริ้วรอยแบบนี้ ไม่มีรอยบุบรอยยุบหรือว่าแตกนะตัวของ สเกิร์ตชุดแต่งที่เป็น TRD แท้โรงงานมีชิ้นที่ต้องเก็บงานแน่นอนนะในส่วนของชายรอบล่าง ในส่วนของฝากระโปรงนะก็จะมีริ้วรอยนะที่เป็นริ้วรอยขีดข่วนแบบนี้ แต่ว่าโครงสร้างไม่มีบุบไม่มียุบแน่นอนนะจะไม่มีการโป๊สี นะแค่ทำสีในส่วนที่เป็นริ้วรอยเท่านั้นเองนะ เป็นรถสภาพแรกเข้าวันนี้เอามารีวิวให้ลูกค้าชมกันก่อนนะสำหรับตัวรถที่เป็นรถเดิมๆก่อนปรับสภาพ ในส่วนของล้อแม็กก็เป็นล้อแม็ก TRD เดิมโรงงานมาแบบนี้นะ ตัวยางเนี่ยเป็นยางคู่ตัวรถมาเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนให้นะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถบันไดข้างต่างๆเนี่ยเดิมทั้งหมดนะไม่มีริ้วรอยบุบหรือว่าแตกนะ ในส่วนของโลโก้ต่างๆอยู่ตามตำแหน่งเดิมครบถ้วน กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ มือจับเป็นโครเมียมนะ พร้อมกับใส่ตัวครอบกันรอยนะ ตรงรุ่นมาให้แบบนี้ ด้านบนหลังคานะ สีเดิมโรงงานนะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบหรือว่าสีถลอกลอกล่อนนะ รถของเราจะไม่มีการพลิกคว่ำ เพราะฉะนั้นหลังคาจะเป็นสีเดิมทั้งหมดนะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ สำหรับบริเวณนะในส่วนของแผงประตูด้านข้างเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ ตัวลายเคฟล่านะที่เป็นชุดแต่งของ TRD เนี่ยจะได้ตัวลายแบบนี้มาที่แผงประตูด้านข้าง ในส่วนของ วัสดุที่เป็นหนังบุนิ่มนะก็ไม่มีริ้วรอยแตกขาดหรือว่าหนังยับนะคะ ตัววัสดุที่ใช้ตกแต่งเป็น piano black แบบนี้กระจกเป็นไฟฟ้านะฝั่งคนขับเป็นปุ่มกดออโต้เซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกนะคะแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า เนี่ยตามส่วนของซอกประตูต่างๆ หัวน็อตเดิมนะคะจะไม่มีรอยถอดรอยไข แล้วก็ไม่มีริ้วรอยของการทำสีมาให้เห็นนะคะ ตัวนี้ยังเป็นรถสีเดิมโรงงานเลย ในส่วนของตัว Smart Cab นะ ตัวนี้สามารถเปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศานะ ขึ้นลงง่ายนะคะ สะดวกสบายแบบนี้ ตัวของ Safety Belt นะ จะเป็นสีแดงเฉพาะรุ่นที่เป็น ที อาร์ ดี เท่านั้นนะ ซอกประตูหัวน็อตไม่มีถอดไม่มีไขนะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหุ้มหนัง สีดำเดินตัดด้วยด้ายสีแดง สภาพดีมากนะ ไม่มีริ้วรอยของการยับย่นนะคะ ตัวโครงสร้างต่างๆเดิมทั้งหมด ในส่วนของเบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังสีดำเดินตัดด้วยด้ายสีแดงเป็นเบาะหนังเดิมแท้โรงงานนะ มีโลโก้ของ ที อาร์ ดี อยู่บริเวณปีกเบาะด้านข้างแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเบาะเฉพาะรุ่นของ ที อาร์ ดี โดยเฉพาะเลยนะคะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะ เลขไมล์หกหมื่นกว่ากิโลเนี่ยต้องถือว่าไม่สึกหรอมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้า ก็จะเป็นตกแต่งด้วยลวดลายเคฟลาร์พร้อมเดินตัดด้วยเส้นสีแดงแบบนี้ บริเวณคอนโซลด้านหน้าก็สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนหรือว่าตัวคราบกาวให้เห็น ตกแต่งเดิมโรงงานมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ชมกันสำหรับเลขไมล์พวงมาลัยนะจะเป็นหุ้มหนังนะ สีดำเดินตัดด้วยด้ายสีแดง แล้วก็มีระบบมัลติฟังก์ชันตัวหนังเนี่ยไม่มีริ้วรอยถลอกเลยนะ ตัวหนังเป็นหนังเดิมของโรงงานมาแบบนี้ ในส่วนของเลขไมล์นะจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน กับ เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะ ปีรถเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ในส่วนของคอนโซลต่างๆเนี่ยนะคะ เดิมๆทั้งหมดเลย ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อเครื่องเสียงต่างๆ จะเป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานแบบนี้ แอร์เป็นระบบแมนนวลนะ ช่อง power outlet สองช่องนะคะ ในส่วนของหัวเกียร์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นหุ้มหนังพร้อมกับลวดลายเคฟลาร์ที่เป็นของเดิมโรงงานมาแบบนี้ Eco Mode Power Mode มีให้ครบนะ ในส่วนของเกียร์ออโต้ขับง่ายนะ แล้วก็ตัวพนักวางแขนเนี่ยก็เป็นสีหนังสีดำเดินตัดด้วยด้ายสีแดงเช่นเดียวกันนะ รถสวยในส่วนของตัวรถเข้าใหม่แบบนี้นะ ต้องบอกว่าโลโก้ที่กระจกแบบนี้นะมีทุกบาน เพราะว่ารถไม่มีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยโลโก้แบบนี้จะต้องอยู่ ครบถ้วนเลยนะ ตัวฟิล์มเนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนให้นะ เพราะว่าเอ่อเหมือนฟิล์มจะหมดอายุแล้ว เดี๋ยวเราดูแลให้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวบอดี้รถต่างๆ รอบคันเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมกันนะ ในส่วนของ sport bar ก็ของเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะ บอดี้รถเนี่ยเดิมๆ ไม่มีรอยบุบรอยยุบ สติกเกอร์อยู่ตามตำแหน่งครบถ้วน ตัวของไฟท้ายก็ไฟท้ายเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะ ตัวหลอดไส้ฮาโลเจนแบบนี้นะ ในส่วนของ กันชนท้ายก็เป็นของ ที อาร์ ดี Sportivo ของแท้เดิมโรงงานมาแบบนี้นะ รถสวยมาก เป็นรถที่สภาพแรกเข้านะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ก็ใส่มาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะ อันนี้รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ก็จะมีคราบสกปรกอยู่บ้าง เอามารีวิวให้ลูกค้าชมกันก่อนนะ ในส่วนของตัว รถสภาพแรกเข้าแบบนี้ อยากให้เห็นตัวของบอดี้รถเดิมๆนะ ก่อนที่เราจะเอาไปเก็บงานนะ แล้วก็ส่วนของการทำสีเนี่ยสำหรับรถมือสองนะ ก็จะมีบ้างนะ ยิ่งโดยเฉพาะตัวรถที่เป็นสีดำแบบนี้นะ แต่ว่าไม่มีรอยบุบรอยยุบ จะเป็นพวกรอยขนแมวต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็รอยขีดข่วนแบบนี้นะ ที่เห็นอยู่เนี่ย จะเป็นรอยขีดยาวๆ แต่ว่าไม่มีบุบนะ ไม่มีบุบเข้าไปเลย เป็นแค่สี ครูดมาเท่านั้นเองนะอันนี้ทำสีแน่นอนอยู่แล้ว ต้องบอกกันไว้ก่อนนะ เพราะว่า รถมือสองยิ่งเป็นรถสีดำแบบนี้นะ โอกาสที่จะมีริ้วรอยเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ ประตูด้านข้างต่างๆเนี่ยจะไม่มีการทำ เอ่อ ไม่มีการถอดน็อตนะ ไม่มีการไขน็อต ไม่มีการทำสีนะ ไม่มีริ้วรอยของการ แกะหรือว่าทำสีมาสำหรับรถคันนี้เป็นรถสีเดิมโรงงานตั้งแต่แรก สภาพแรกเข้านะ ก็มีเก็บงานตามที่อ้ำแจ้งไปนะว่าเป็นริ้วรอยขีดข่วนเท่านั้น ไม่ได้มีรอยบุบรอยยุบ หรือว่าแม้แต่ลักยิ้มบุ๋มเนี่ยคันนี้ยังไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวลองมาชมนะในส่วนของตัวห้องเครื่องแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้ากันต่อนะคะ สำหรับนะคะในส่วนของตัว ฝากระโปรงนะเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานแบบนี้สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะแล้วก็ในส่วนของรอยเม็ดอาร์คเส้นรีซีทเนี่ยเดิมๆทั้งหมดเลย ซีลเหรียญบาทแบบนี้นะอยู่ตามตำแหน่งครบถ้วนหัวน็อต ไม่มีถอดนะไม่มีรอยประแจไขโลโก้โตโยต้า ฝาเดิมไม่มีเปลี่ยน ในส่วนของตัว ฉนวนกันความร้อนต่างๆเนี่ยเดิมๆทั้งหมดนะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะไม่มี ดัดแปลงแก้ไข แผ่นเพจเดิมนะหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยถอดตัวของพลาสติกต่างๆเนี่ยยังคงเป็นสีขาวไม่เหลืองนะแล้วก็ในส่วนของคานหน้าเดิมแบบนี้ พลาสติกใสๆรอยสีมาร์กเดิมโรงงานนะยังเห็นได้อย่างชัดเจนเลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะเพราะฉะนั้นสีมาร์กจะไม่ค่อยซีดจาง ตัวของเครื่องก็ไม่มีการดัดแปลงแก้ไขเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะห้องเครื่อง ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับรถสภาพแรกเข้าแบบนี้นะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะตัวของกระบะ Smart Cab ยกสูงนะเกียร์ออโต้คันนี้ได้ตัว TRD Sportivo ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์เป็น สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับเราได้เช่นเดียวกันไม่สะดวกเดินทางอยากดูรถผ่านวิดีโอคอลนะคะสามารถโทรหรือว่าแอดไลน์ได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า นะคะอำอยู่ที่เต็นท์ต้นยูสคานะซอยเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะเป็นรถ คัดโครงสร้างเกรด เอ ทุกคันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะเป็นรถการันตีโครงสร้างการันตีเครื่องยนต์นะแล้วก็มีบริการดูแลหลังการขายให้กับลูกค้าด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะที่เต็นท์เราเปิดทำการกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะสามารถแอดไลน์มาขอ location ได้นะที่เบอร์เดียวกัน ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า เข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย นะคะกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะจะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันทุกวันเลยนะลูกค้าที่สนใจรถรุ่นไหนนะที่อ้ำยังไม่ได้รีวิวก็สามารถสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะทักไลน์แอดไลน์นะหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับคลิปนี้อ้ำต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ